หลายๆคนเนี่ยผมว่าไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่นะครับเนาะบางคนก็เนี่ยดูดิเห็นไหม เห็นไหม พระวัดเฉลิมพระเกียรติเห็นไหมอุ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะวัดเฉลิมพระเกียรติเห็นไหม เนี่ย วัดระฆังปางสายญาติเฮ้ยมีนะมีนะมีนะแต่ว่าความมาตรฐานก็ไม่เหมือนกับพิมพ์ใหญ่พิมพ์เห็นไหมครับเนี่ยคือจุดที่สำคัญเลยนะครับจุดที่สำคัญเลยนะอันนี้คือ เป็นพิมพ์ธรรมดานะครับแต่ถ้าเกิดเป็นพิมพ์ยันวาเนี่ยเราก็จะดูนะเนี่ยอันนี้คือพิมพ์นิยมนะครับอย่างเงี้ย เห็นไหม อย่างเงี้ย สวยๆนะได้เป็นหมื่นนะหลักหมื่นนะแต่ถ้าเกิดเป็นพิมพ์ธรรมดาสวยๆแบบนี้ไม่ถึงหมื่นนะครับเนื้อเหมือนกันต่างกันที่พิมพ์นะครับบางอันนี่เห็นไหมเป็นพิมพ์ซุ้มชินราชเห็นไหมครับ เห็นไหมเป็นพิมพ์ซุ้มชินราชนะครับอันนี้คือวัดเฉลิมพระเกียรตินะแล้วก็เป็นพระที่เก่าเนื้อดีทุกอย่างดีหมดนะครับนะ อย่างเดียวที่ สำหรับผมก็ยังถือว่าดีนะก็คือราคานั่นเองคือเราจะเช่าพระแบบนี้ได้เนี่ยเห็นไหมว่าผมเช่ามาเป็นสิบสิบองค์เลยนะครับเนี่ยบ้านลูกค้าที่เก็บไว้ขอบพระคุณจริงๆนะผมชอบจริงๆนะครับเนาะผมชอบจริงๆอันนี้คือเป็นพิมพ์ยันวานะครับเนี่ยเห็นไหมเป็นพิมพ์ยันวา นะครับเนี่ยเป็นพิมพ์ยันวาเห็นไหมครับนะ เห็นไหม แล้วเนื้อนะเห็นไหมดูเส้นมีความคมนี่เห็นไหมเส้นความคมนี่คือแบบโอ้โห เห็นไหม
ระบบไฟ
เห็นไหม เห็นไหมครับ เส้นคือคมจริงๆเห็นไหมเส้นยันเนื้อความแห้งเนี่ยโอ้โหคมปึ๊กเลยอ่ะเห็นไหม เห็นไหมยันวาเนี่ยมีหลายพิมพ์นะเดี๋ยวเราให้ดูอีกพิมพ์หนึ่งอันนี้พิมพ์แขนแบบโค้งๆนะกับอีกพิมพ์หนึ่งแขนเหลี่ยมๆนะครับ เห็นไหม เยอะเลยนะครับ อย่างนี้เช่าหลักหมื่นนะครับเห็นไหมเนื้อนี่คือแบบ คือใครที่ดูหลวงปู่ภูไม่เป็นเนี่ยหรือว่าใครที่ดูแบบนะพระหลวงปู่ภูพระเนื้อต่างๆเนี่ยเห็นไหม ใช่ส่วนใหญ่เนี่ยเนื้อจะเป็นปูนผสมทรายนะครับนี่เห็นไหมอ่ะสององค์เลยสององค์เลย นะเห็นไหมอันนี้จะมียัน5ตัวเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เห็นไหม อย่างนี้เช่าหลักหมื่นนะครับเห็นไหม บ้านนี้เก็บสะสมพระเยอะมากนะครับ เจ้าของบ้านเนี่ยขายพระไปจะเป็นร้อยล้านแล้วนะแต่ผมไปเช่าเนี่ยท้ายๆแล้วนะครับนะอันนี้ก็โอ้โหเสียดายมากเลยนะครับนะพระบางอย่างเสียดายนะครับแต่ขายไปแล้วขายไปไม่ต้องไปคิดอะไรมากนะครับไม่ต้องไปคิดว่า ไม่ต้องคิดนะขายไปแล้วคือจบไม่ต้องคิดมากนะครับอันนี้ก็ไปผมไปขออนุญาตเช่าพี่เขามานะเขาบอกรู้งี้นี่นะแม่เชิญคุณพจน์มาที่บ้านตั้งแต่ต้นแล้วนะโอ้โห อันนี้เนี่ยอายุประมาณ 30บวกลบ100ปีนี่นะครับนะบวกลบ100ปีนี่ นะ สมเด็จวัดเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนนท์นะครับเห็นไหมมีหลายพิมพ์เยอะมากนะครับพิมพ์ธรรมดาก็มีนะครับพิมพ์ธรรมดาก็มีพิมพ์ยันวาพิมพ์มีหลายพิมพ์เลยนะครับนี่เห็นไหมนี่เดี๋ยวผมให้ดูนะ อีกหลายๆพิมพ์นะครับนี่เห็นไหมเยอะเลยนะครับเนี่ยใครที่ดูไม่เป็นนะ หรือว่าเช่าแบบคือไม่ค่อยมีความรู้อ่ะเชื่อผมคุณไปเช่าแบบนี้ดูเรื่อยๆส่องเรื่อยๆนะครับเนื้อหาแบบนี้ผมบอกให้อย่างดีเลย นะ อย่างนี้ผมบอกได้เลยว่าผมชอบส่วนตัวชอบแล้วก็แหมชอบมากนะ พระหนึ่งราคาไม่สูงด้วยแล้วสองเนี่ยโอ้โหเนื้อดีอ่ะเนื้อดีจริงๆนะครับเนื้อดี นะ เห็นบ้านเนื้อดีจริงๆ ตอนนี้นะมีเก็บไว้ โอ้โหผมว่าเกิน50องค์นะของผมนะก็แบบชอบอ่ะเราชอบจริงๆนะครับนะเราก็ชอบแต่ต้องสวยๆหน่อยนะถ้าไม่สวยก็มีแบ่งปันไป <laughs> สวยๆก็ส่วนใหญ่เก็บเพราะราคาไม่แพงนะราคาไม่แพงด้วย คุณไป search ดูประวัติการสร้างแล้วคุณจะไม่อยากขายอ่ะพระองค์ละหมื่นสองหมื่นนะคุณจะไม่อยากขายหรอกผมบอกให้แล้วทุกวันนี้นะจะบอกคนไทยที่แบบว่าคนไทยเนี่ยนะก็มีซื้อนะ แต่ผมบอกให้คนที่มาซื้อผมเนี่ยส่วนใหญ่คืออะไรรู้ไหมคือใครรู้ไหมให้ทายให้ทายให้ทายกันให้ทายนะให้อันนี้ดูด้วยนะอันนี้คือพระครูสังนะครับอันนี้คือ เดี๋ยวนะนี่พระครูสัง นะก็ นี่พระครูสังนะครับ เห็นไหม พี่เก่งอ่ะคือตอนนี้ผมบอกให้คนจีนเพิ่งซื้อหมด พี่เอ๋ย ผมจะบอกว่าเฮ้ยพี่ อย่าให้มันถึงขนาดนั้น โธ่คนจีนไม่รู้คุณค่ามากกว่าเราอีกซื้อไปบ้านมันหมดบ้าไปแล้ว ผมเนี่ยนะบอกให้ผมทำใจขายพระสวยๆแบบนี้ไม่ได้จริงๆคนจีนแม่งซื้อไปหมด บ้าไปแล้ว โอ้โห จริงๆนะเว้ยพี่ ผมเนี่ยบอกให้ผม โอ้โหวันนั้นไปพันทิพย์มา คุงพกอ่ะคุงพกเอาวัดเฉลิมพระเกียรติมานะวัดเฉลิมพระเกียรติว่าเอาหมดเลย เอามานะเอามานะ คนไทยแม่งต่อแล้วต่ออีก ไม่ซื้อเว้ยเฮ้ย คนจีนแม่งซื้อหมดผมบอกให้นี่คือผมพูดแบบจริงๆนะพี่ผมไม่ได้ไปพูดเล่นนะ พระที่ดีต้องซื้ออย่างพระครูสังอย่างเงี้ยทุกวันนี้เนี่ยนะผมบอกให้ องค์หนึ่งหลักพัน นะเนี่ยองค์หนึ่งหลักพันพระครูสัง อะโถ พี่เอ้ย เนี่ยหลังเป็นยันแบบเนี้ยหลังเป็นยัน หลังเป็นยันนะเป็นยันห้าก็มียันดอกจันก็มี เนี่ยหลังแบบเนี้ย พระครูสังองค์หนึ่งหลักพัน พี่ดูดิพี่ไปซื้อดิ ให้เขารับประกันให้ อย่างเนี้ยองค์หนึ่งไม่ถึงหมื่นพี่ได้พระโคตรดีเลย ถูกโคตร ไม่อยากจะบอกแล้วดูดิ เป็นพี่ขายแบบ ทำใจขายไหม อะโธ่ เนี่ยเนื้ออย่างดีเนื้อเหมือนหลวงปู่ภูเลย พิมพ์เนี่ยนะส่วนหนึ่งดูได้เลยแค่มีหลังยันแค่นี้เนี่ย แล้วพี่ไปศึกษาอะไร นะอันนี้ฝากเอาไว้ไม่ต้องคิดอะไรมาก ผมฝากไว้ เมื่อกี้พี่เขาถามบอกว่าคุณพจน์เล่นพระยังไงให้มีความเจริญแล้วก็มีการพัฒนาในตัวเองก็ผมบอกแล้วไงว่าเราต้องมีใจ ถ้าเราไม่มีใจนะผมบอกให้ เราแม่งก็นั่นน่ะ เราแม่งก็แบบ เนี่ยมันก็อย่างเงี้ย มีคุณค่าแต่แม่งจะเอาขายอย่างเดียวอ่ะแล้วมันจะไปหายังไงอ่ะเนี่ยเห็นมามีหลายพิมพ์พระครูสั่งนี่มีหลายพิมพ์นะพระครูสั่งนี่เยอะเลยนะครับนะมีหลายพิมพ์ปู่ภูมีอะไรพระครูสั่งก็มีอันนั้นนะครับนี่เห็นไหมพิมพ์ยืน นะ หูติ่งก็มีพิมพ์ยืนก็มีเห็นไหมอุ้มบาทก็มีประธานพรก็มีข้างหลังเป็นยันแบบนี้นะง่ายๆเลยพี่ไปหาซื้อเชื่อผมนะแล้วพี่จะดูพระได้ดีขึ้นพี่จะมีพระที่ดีนะครับ อะไรเนี่ยคุณพจน์ครับดีแล้ว ฮือฮือ ฮือฮ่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 ออ๋อ นะ พี่มรชัยครับผมนะอ้าวฝากไว้นี่แหละนะครับไม่ต้องไปหาเช่าที่มันแบบนั่นหรอกเห็นป่ะพี่ดูเดี๋ยวมวลสารเห็นป่ะพี่ดูมวลสารดิเห็นป่ะดูด้านหลังนะพี่ดูด้านหลังนะ พี่ดู ชัดๆนะพี่นะดูชัดๆนะ เนี่ยด้านหลัง พี่ดูดิมวลสารโอ้โห บ้าไปแล้ว พจน์-ท่าพระจันทร์ ดูเนื้อดิ ตุ๊บตับเลยอ่ะเห็นป่ะมีเม็ดขาวๆด้วยเห็นป่ะเม็ดผงเห็นป่ะเห็นป่ะ เห็นไหมเนี่ย เม็ดผงเนี่ยเห็นไหม เม็ดโอ้โหพี่เอ๋ยเห็นป่ะดูดิ นะ แล้วยันนี่แบบแล้วดูเนื้อดิแห้งกักอ่ะพี่ขาวๆดูเม็ดเห็นป่ะเห็นป่ะ มวลสารโอ้โหก็ดูยังไงก็เป็นปู่ภูอ่ะเนื้อก็เหมือนกันน่ะสูตรเดียวกันน่ะนะ แค่นี้พี่ไปหาเช่าเลยหลักพันนะครับหลักพันแบบนี้พระหลักพันนี่ให้ดูอีกองค์นะให้ดูอีกองค์ เห็นป่ะ หลักพัน โอ้โห ทำใจได้ไหมพี่ดูดิ เดี๋ยวผมให้ดูวัดเฉลิมพระเกียรติชัดๆด้วยเอาวัดเฉลิมมาดูหน่อย นี่เดี๋ยวองค์นี้นี่องค์นี้ เห็นไหมนี่พระครูสังนะเนี่ย นี่พระครูสังโอ้โหเนื้อจัดตึ๊บเลย เห็นไหมดูดิเนื้ออย่างสมเด็จบางขุนพรหมอ่ะดูองค์นี้นี่เนื้อจัดตึ๊บเลยพี่ดู เห็นไหมดูเนื้อจัดดิเนื้ออย่างบางพรหมอ่ะ แล้วจะดูไม่เป็นได้ไง นึกออกไหม เนี่ยพี่ดูเหอะนะเชื่อผมเชื่อผม เห็นไหมดูเนื้อตุ๊บตับเลยอ่ะ นะครับ เนี่ยเห็นไหม เนื้อแบบตุ๊บตับเลยนะครับตุ๊บตับจริงๆ เห็นไหมเนื้อจัดๆอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยดูง่าย นะ เห็นป่ะ นะ มีปลอมยังครับมีพระครูสั่งก็มีปลอมนะเพราะเขาเล่นมาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์นะครับแต่ผมบอกว่าวันนี้ถ้าคนที่ชอบอ่ะเราสามารถเขาเรียกว่าอะไรเล่นพระให้ถูกทางได้ไปเช่าพระให้ถูกทางเล่นพระให้ถูกทางแล้วเราก็เก็บแบบที่เรียกว่า มันศึกษาได้อ่ะนะเราไม่ต้องไปนั่งแบบเสียเงินเยอะๆไปเชื่อคนแม่งปัญญาอ่อนบางคนแม่งเอาพระไปเช็คกับแม่งกับไอ้พวกสายแบบ นั่นน่ะผมก็ไม่อยากจะอยากจะว่าองค์นึงเป็นพันๆไปซื้อพระแท้ๆแล้วก็ไปเก็บไว้ดูอ่ะเบื่อก็ขายได้นะ เนี่ยคุณดูดิอย่างนี้คุณไม่ซื้อเหรอ โธ่ ผมซื้อหมดอ่ะแตกๆหักๆผมก็ไว้ทำมวลสารผมพูดจริงๆนะเนี่ยพระสัมปื้มเงี้ย ไม่สวยองค์หนึ่งหลักพันเอง อ่ะโธ่เจ้าของบอกว่าคุณพจน์ซื้อด้วยเหรอศึกแบบนี้บางองค์แตกเอาด้วยเหรอคุณพจน์เอาสิปะโธ่ผมเช่าอยู่แล้วนะครับ นะ นั่นน่ะ อันนี้พี่นะก็บอกได้เลยว่าเนี่ยเนื้อเห็นไหมปึ๊กเลยนะครับ อย่างนี้มันถูกจริตเราอ่ะมันถูกจริตเราอ่ะนะ ดูเดี๋ยวอย่างนี้นี่วัดเงินคลองเตย อันนี้นี่เห็นป่ะดูเนื้อดิเห็นป่ะ อันนี้พิมพ์เสียนโล้นนะ ตอนนี้สวยๆสภาพดีๆก็หลักหมื่นนะครับไม่แพงมากนะฝากพี่ๆไว้นะครับเชื่อผมนะวันก่อนๆก็มีนะอันนี้วัดเงินคลองเตยนะครับนี่เห็นไหม เป็นพิมพ์หายากหน่อยนะครับเนาะเป็นพิมพ์หายากหน่อยนะครับ เห็นไหม เนี่ยสมัยก่อนแย่งกันซื้อเลยนะแต่เดี๋ยวนี้แหม ราคาหลักหมื่น <laughs> พิมพ์พิเศษ แต่องค์ใหญ่นะองค์ไม่ได้เล็กนะนี่องค์โอ้โหดูข้อนิ้วผมอะเนี่ยสองข้อเนี่ยนะดูข้อนิ้วผม เห็นไหมเนี่ยสองข้อเนี่ย เห็นไหม ใหญ่อยู่นะ ไม่ว่าจะเป็นพิมพ์นอนนะหรือพิมพ์ไสยญาตินะไม่ว่าเป็นพิมพ์นอนหรือพิมพ์ไสยญาตินะเห็นไหมนี่ เห็นไหมครับ เห็นไหมเส้นจะต้องคมๆหมดนะเส้นสายต้องคมๆเนื้อนี่เหมือนกับ พระสังกัจจายอ่ะเหมือนสังกัจจายวัดเงินของเตยเห็นป่ะสวยนะจริงๆแล้วสวยนะเห็นป่ะดูเส้นคมๆเนี่ยดูเส้น เห็นป่ะดูเส้นเห็นไหม เนี่ยตามฐานเนี่ยเห็นป่ะคมเห็นป่ะเนี่ยดูเส้นเนี่ยขีดขีดเห็นป่ะขีดขีดเนี่ยคมปึ๊บเลยเห็นไหม เห็นไหม ตัวองค์พระเห็นป่ะดูแขนนี่ดูแขน เห็นป่ะดูแขนเห็นป่ะชี้ คมมากอ่ะคมจริงๆเห็นป่ะเส้นสายดูเส้นสังกติเห็นป่ะวิ่งลงมาเห็นไหม คมมากเห็นป่ะ ทุกอย่างเลยพวกนี้ผมบอกให้ทั้งศาสตร์และศิลป์นะครับเนาะครบทุกอย่างเนื้อหานี่คือสุดยอดพระแบบนี้ไม่เก็บแล้วจะไปเก็บพระอะไร ดูเห็นไหมปึ๊กเลยอ่ะนะปึ๊กปึ๊กเลยชอบมากเลยผมเห็นแล้วผมก็ชอบจริงๆนะคือมันถูกใจอ่ะเอาอย่างนี้ดีกว่านะถูกใจนะครับ นี่ดูอย่างนี้ หลักพันคนจีนซื้อหมดนะแล้วคนไทยก็ไม่ซื้อ ซื้อเหมือนกันแต่ซื้อแบบกูอ้าวดีหมดทุกอย่างนะครับนะอันนี้ก็เอาว่ามีความสุขกันละกันนะอย่าไปคิดมากเอาสู้ๆเช่าไปอย่าไปคิดมากเอ้ยเก็บดีๆนะบางองค์แตกงี้นะเห็นมารูระเบิดออกมาอย่างนี้ก็มี นะดูดิระเบิด นะดูระเบิดออกมาอย่างนี้ก็มี หน้าระเบิดออกมานะครับเห็นไหม นะ เห็นปะ